สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาถักหนังยางนะคะ เป็นรูปดาวกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีแค่ดาวกับฮุกหรือไม้เกี่ยวนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกก็เอาไม้ออกมานะคะ แล้วก็พันหนังยางรอบไม้2ทีค่ะ ก็ได้3อันแบบนี้ แล้วก็หยิบหนังยางมา2เส้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวหนังยาง แล้วก็เอาหนังยาง3อันที่เราพันไว้เนี่ยออกมานะคะ ทำให้มันเกี่ยวกันค่ะ 1รอบ แล้วก็เราจะทำแบบนี้2รอบนะคะ หนังยาง2เส้น นี่ แล้วก็เอาทุกอย่างออกมาจากฮุก แล้วก็เอากลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เท่านี้เราได้ดาว1แฉกแล้วค่ะ เราก็จะเก็บตัวนี้ไว้ในฮุกของเรานะคะ แล้วก็เอาหนังยางเส้นใหม่มานะคะ หมุน2รอบนะคะ ก็จะได้3เส้น แล้วก็หนังยางมาอีก2เส้นนะคะ ใส่เข้าไป เอาออกจากฮุกนะคะ หนังยางเส้นเก่า แล้วก็เอาหนังยางเส้นใหม่กลับเข้าไปในฮุกค่ะ แล้วก็อีก2เส้นนะคะ ออกจากฮุก แล้วก็เอากลับเข้าไปในฮุกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เก็บเจ้าตัวนี้ไว้เป็นแฉกที่2ของดาวของเรานะคะ หมุน2รอบนะคะ แล้วก็หนังยาง2เส้น แล้วก็หนังยางอีก2เส้นนะคะ นี่ทำผิดนิดนึง ค่ะ นี่คือแฉกที่3ของดาวของเรานะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบ5แฉกนะคะ ถึงแฉกสุดท้ายแล้วนะคะ ดาวของเรา เรามาลองนับดูกันเลย 1 2 3 4 5 ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอายางมา1เส้นนะคะ แล้วเอา ทุกๆแฉกของเราเนี่ยออกจากฮุกไปไว้ที่ยางค่ะ 1ช่วงนี้เราต้องระวังหน่อยนะคะ แล้วก็ 2 3ต้องให้แน่ใจนะคะว่าเราเอาทุกอย่างออกมาไม่มีอะไรเกี่ยวเหลือที่ฮุกยกเว้นยางเส้น ที่เราเอามาใส่ใหม่อะค่ะ แล้วทีนี้เราก็เอา ตัวฮุกเนี่ย หนังยางที่อยู่ปลายเนี่ยเกี่ยวกับหนังยางที่อยู่ที่มือเรา แล้วก็สอดเขาเข้ามาแล้วก็ เกี่ยวเขาเข้าไว้ด้วยกันค่ะ เป็นการล็อก แล้วก็ดึง ให้มั่นใจว่า มัน ติดกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ดาวออกมาแล้วค่ะ นี่ 5 แฉก แบบนี้นะคะ เราก็มีห่วงเล็กๆเอาไว้เกี่ยวเป็นพวงกุญแจอะไรแบบนี้ได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ LINE นะคะ แล้วก็มี IG ของร้านเรา แล้วก็ ส่งข้อความมาใน Facebook Fanpage ก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ